สบายดีพี่น้องสบายดี FC สุขุสุคน สู่หมองสู่บอนพี่น้องเนาะสบายดียามบ่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่พอกันกับซองพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย
ที่ห้องป้าห้องไม่เท้าไม่เท้า
แซ่บบ่ป้าแซ่บบ่ชิมมึงแล้วชิมมึงแล้ว สบายดีโหนป้าก็มาเบิ่ง สบายดีสบายดีมาเบิ่งลูกเบิ่งหลาน โอ้ย
ว่ามาเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
<laughs>
ยายที่เตรียมเอาไปได้ อย่านวดนี่เจ้าตามหาอย่านวด
ตัวเป็นหยังจังนวดนะ อ้าวพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้ลูกได้เต้าสิสุดลูกแล้ว
จักโมงแต่ท่านได้บ่โมง
ไปจากไปแต่หากเฮาบ่มีผู้เอาลานเฮาแล้วก็แป้งพระขาวมื้ออื่นเช้า
แล้วข่อยก็แต่งผ้าขาวเลยข่อยสิเฮ็ดอะไร
เฮ้ยบ่มีมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้จวดจ้าดขนาด จวดจ้าดขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
อะไรตัวแรงนะ เขาเห็นกินรวมบอก บ่ได้ลงดอกกันลงมาไปจะคุณมาจากใครอยู่บ่ หนึ่งสองสาม ที่ได้
อือหือ
บ่มีผู้ลูกแล้ว
สิลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนะ ได้หลายเติบเลยได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสลาวสลาว
รถหนึ่ง พอดีทางขนม
แม่นลีแล้วรถหนึ่งอีหลี ทั้งน้ำทั้งใน
หมอได้กระแซ่หมอได้กระแซ่
ผู้ซีมนี่จนอิ่มแล้ววะ
บ่นุทานแน่ว่าจักหมอแล้วนุเทียนเอาทุกหมอหนนะ
จะว่า ได้10ปลายเลยได้ร้อยเลย10ปลายหมอแล้วเนี่ย
กล่องมา
เออ14แล้ว
กระแส10กล่องมาซีมา
มันปนกันบ่ได้
จากตัวใดเป็นตัวใดวะ พัดเทือละ2 กิโลพี่น้องเอ้ย
จักหมอแล้วก็หาเอามีแต่ละเช้าไปบ่ต่ำกว่าเช้าสาม
นับเบิ่งในกล่องโฟม
บ่แล้วป้าบ่นวดบ่ มานวด เอา
เบิ่งเด้อ
เป็นหมอนวดเลย
ได้จักหมอก็จะนี่14หมอ
28เนาะแม่น
หมอละ2ได้สมมุติว่าเอ้ยหมอละ20ไล่ต่ำ
หมอละ20กล่อง
เออ
20กล่อง
10กะ
200
200เนาะ280
กะอยู่จักละ
280พี่น้องเอ้ยเนาะไล่ต่ำ
หันก็พอดีเป็น300เนาะ
ๆอืม แต่กับแม่มินี่ ให้เพิ่นไปซื้อมาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ4กิโล
ยังไปซื้ออีกอยู่บ่
เด้อ โตโน่กับเบาซุกเอามาเมื่อกี้นี่
มันมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ซื้อไปซื้อมาลืมไปใส่หนี้ค่ากาแฟเขาเพิ่นไปเอามา เงินสิเบิดเพิ่นว่า
<laughs>
เงินเพิ่นน่ะเรือหลาย แพงของท่านซื้อเนาะ
น้ำแข็งก็ยังบ่ได้คือซื้อได้
ค่ากาแฟ200ปลายผมจ้างมันคงใหญ่ๆนั่นเอง
อืม ไผก็เอื้อยมาตายนะ
คนไทยมาตายอยู่
เออ
แล้วจะฟังข่าว
เฮาก็บ่ได้ติดตามข่าวได้
ยิ่งผู้ชาย
เออ เพิ่นมาเที่ยวบ่
มันตายหลายคนเลย ตายเป็นเงิน 11
ปัดโธ่ จักสิมีย้อนสาเหตุหยังเนาะ
สงสัยย่านเพิ่นบ่เคยกินอันกาแฟคือเขา
โอ้ยเนาะ กินทั่วทีปเนาะ
แก่นทาง
เออ อันตรายพี่น้องเอ้ย เออ โอ้ย อันตรายเนาะ แนวบ่เคยกินบ่เป็นตากินเด้อพี่น้องเอ้ย เอ้ย บ่าวหมีสิเรียกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยผม
เที่ยงเอาอยู่ชั้น ต้มมันอันนั้นอันนี้แล้วก็มาชงกาแฟแล้วก็อยู่ชั้น
<laughs> 2 กิโลอีกพี่น้องเอ้ย
ว่านี่หมอชมกะเดี๋ยวนอกกาแฟจ้อง 5 บาทนี่แล้ว
โอ้ อันตรายเนาะ
ชมหน้านี่แล้วเฮ้ย
โอ้ย
ว่าเฮ้ย นั่นแหละ จะนอกได้
เบิดเลยเด้ เดี๋ยวเพิ่นเอามาอีกแล้วเนี่ย หาก็เอาลง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ดำ บ่าวหมีดำอีกแล้ว
ชัว ซื้อมาใหม่ละบาด
ชัว ชัว ชัว
แล้วอย่าเอ้ย
ใหญ่มันนะก็ อ๋อ ใหญ่มันขวำ เลี้ยงไว้อันนะก็ได้ไปแล้ว เฮาอันยาเฮาจะเอามาใส่กระซ้ำใหญ่ตัวนี้
เออ ผู้ย่างอยู่ทาง
เออ กระซ้ำใหญ่เฮามีอยู่ น่ะ น้องเจ้าไปเฮ็ดหยังไง ข้างอองแอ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 งอยู่
มันบ่ปาก มันจะรีบ เอาอีกบ่
อยู่ซื่อๆ อันนี้เนาะ บ่ปากบ่ติงเลย ผักหอมก็ได้
ปากหันหลังใส่
ไปเบิ่งดูล่ะ น้องเจ้านะ
เข้าเป็นได้บักอันนี้เป็นตะลุตื่นตีมันจะ
งองแงงงองแงงงองแงงอยู่วะ
ตรงไหนมิ่นก่อนจบ เห็นมันนี่แหละ
แพงมาสิว่าได้ซะ
กินน้ำน้อยนั่น เอาเสื้อมาให้แม่นะลูก นิดนั่นนี่แหละ บัดมาพันยอ เนี่ยนี่ โอ้ย ลูกกูกระดม ย่อขึ้น อ้าปากเบิ่งมัน
อ่า
เพิ่นปากเตี้ยๆ นะ เอานอนน้ำได้ ตัวใหญ่อันนี้จากอะไร มันว่าเอาเสื้อมาให้แม่แน่ คิดท้องนี่ ขี้เดียดเพราะจะเรียบน้อย มันเป็นตะเลี่ยง
ได้อยู่ 20 ไปกล่องพี่น้องเนาะ รอบหนึ่ง 20 ไป 20 ไป ฮะ
เป็นตาม่วนเนาะ แจกนำเด้ อยากลงวัด 200 ไปเลย ก็ไปหาแจกเลยนะเรา
200 บ่
260 ทั้งหมด
แซ่บแน่นอน เหลือสองถุง
สามกระถางหนึ่ง คือว่าสามเขาเฮ็ดแล้ว ใส่กระถางหนึ่ง
ยังน้อยหนึ่งบ่
เดี๋ยวว่าบ่ได้เตรียมรถใหญ่ไว้
<laughs> มีอยู่ มีอยู่
โต๊ะตั้งมีแหละละว่าเกียบไว้แล้วอยู่
ยังบ่มีเด้เอื้อย ยังบ่ได้มีได๋ โต๊ะตั้งอยู่พุ้นนะ
กรรมการเพิ่นเกียมไว้ให้ดอก
โอ้ย ไปเฮาก็ย่อ
เฮา เออ เนาะ ได้อยู่ดอกเนาะ แม่น เดี๋ยวไก่อยากเอาลงพุ้นละ จั่งสิลงไปอันเบิ่งพื้นที่กับลูกพี่ แม่น ลงไปจัดไว้ เฮาจั่งสิอัน เออ จัดสถานที่ไว้แล้วจั่งสิเอาเครื่องลง
ตั้งเขาเจ้าอันนั้นยังหลายอยู่
ให้ลูกพี่เป็นแนวหน้า ไปจัดสถานที่ซะ
บ่ มื้ออาบน้ำอาบในซะก่อนนะ อย่าเพิ่นลง
โดย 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 เอ้ย โดย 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 บ่ละ
2-3 โมงมันพอดีแล้ว
2-3 โมงยังแม่นไก่ 2-3 โมง
เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย 3 โมง 3 โมงพอดี
พอลงแล้วจ้ะ
3 โมงแล้ว อาบน้ำอาบในแล้วก็ช่วง 5 โมงพี่น้องเนาะ 5 โมงสิพากันเคลื่อนลงไป
ป้าจะเต็งหม้อจะมาหม้อ
เพื่อมืดซุ่มก็พอดีแขกคนเพิ่นมาก็พอดี ยายให้เพิ่นพี่น้องเนาะ เพิ่นผู้มา
เขาเจ้าบ่มามืดซุ่มเนาะ เขาเจ้าหนาว
แต่มันหนาวแล้วเขาเจ้า
ได้หลายเติบเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ ฝนฝอยได้คืนนี่ โอ้ อยู่นี่ก็บักหลายพี่น้องเอ้ย กองจันทร์พานอยู่นี่ อยู่นี่อีก โอ้ มาแล้ว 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 ดำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย เปิดโถ ยังบ่ได้นับเลยพี่น้องเอ้ย หากน่าสิได้อีกดอกพี่น้องเนาะ ประมาณ 300 เพราะว่าสองถุงน่ะก็ได้ 20
ขายขาดเนาะ
แม่น อย่าแต่น้อยโพด
บ่ได้พอ 10 นาที
แม่น บ่พอ 10 นาทีอีหลีได้นี่ แซ่บแน่นอนพี่น้องเนาะ ชามหนึ่งได้บ่ 30 หรือ 40 เนาะ
น่าจะประมาณ
หรือห้าเลยบ่จัก
หลายเติบ
โอ้ย 50 แล้วบ่สุก คิดว่าดอก ให้มาฮอดก็ยังบ่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องเนาะ คนละไม้ละมือ สีค่ำๆ เติบพี่น้องเอ้ยเนาะ ผูกงัวผูกควายแล้ว ก็สิพากันเอาลงไปรอยายให้เพิ่นพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ไปสู่ทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยพี่น้องเด้อ สาธุบุญนำกันสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้มาร่วมกันเฮ็ดโฮงทานมื้อนี้ก็ขอให้ได้บุญได้กุศลนำกันพี่น้องเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮง ครอบครัวเฮือนซานพักซุ่มซุ่มเย็นพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ สั่งลุกปุกขึ้นพี่น้องเอ้ย เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ สบายดี